สวัสดีค่ะ พบกับพี่สีใน อี พี สองจุดสาม นะคะ สำหรับ อี พี นี้เรายังอยู่ในเรื่องของอนุกรมนะคะ แต่ว่าเป็นอนุกรมหลายชั้น เป็นอนุกรมประเภทที่สามนั่นเองค่ะ สำหรับอนุกรมหลายชั้นนั้น เขาบอกว่าเป็นอนุกรมที่ต้องคิดคำนวณชุดข้อมูลอย่างน้อย สองชั้นขึ้นไปนะคะ สำหรับตัวอย่างที่หนึ่งที่เขาให้มา เขาให้เราหาค่าพจน์ต่อไปของเลขสี่ สิบสอง ยี่สิบสอง สามสิบห้า ซึ่งวิธีทำที่เขาแนะนำมาคือเขาบอกว่าให้แยกตัวเลขอนุกรมออกมาหนึ่งชั้นก่อน แล้วจึงค่อยคิดชั้นที่สอง ในที่นี้ใช้อนุกรมบวกเรียงลำดับทั้งสองขั้นตอนนะคะ เรามาดูค่ะโจทย์ให้มา สี่ สิบสอง ยี่สิบสอง สามสิบห้า เนี่ย เทคนิคของพี่สินะคะที่บอกถ้าชุดตัวเลขมันน้อย เราเอาเทคนิคการหาค่าห่างระหว่างจำนวนมาใช้ได้ เรามาดู สี่ กับ สิบสอง ห่างกันเท่าไหร่คะ ห่างกันอยู่ที่ แปด นะคะ สิบสอง ห่างกับ ยี่สิบสอง อยู่ที่เท่าไหร่คะ ห่างกันอยู่ที่ สิบ นะคะ สิบสอง ไป ยี่สิบสอง ห่างกับ สามสิบห้า อยู่ที่เท่าไหร่ สิบสาม นะคะ จะเห็นว่าชุดตัวเลข สี่ สิบสอง ยี่สิบสอง สามสิบห้า เนี่ย มันเป็นเลขที่ชุดตัวเลขที่ยังมีจำนวนน้อย แล้วมันก็เป็นในลักษณะเพิ่มขึ้น ถ้าจำนวนน้อยเรามาหาค่าห่างได้นะคะ มันจะหาได้ง่าย ส่วนการเรียงลำดับตัวเลขเนี่ย มันเป็นลักษณะเพิ่มขึ้น ไม่มีตัวไหนลดลงเลย สี่ สิบสอง ยี่สิบสอง สามสิบห้า ถ้าเป็นลักษณะเพิ่มขึ้น มันต้องเป็นวิธีบวกหรือวิธีคูณ แต่เคสนี้มันเป็นวิธีบวก มันเพิ่มแบบวิธีบวกนะคะ ทีนี้พอเราหาค่า แปด สิบ สิบสาม ได้เนี่ย เราไม่รู้ว่าตัวต่อไปมันจะเป็นอะไรนะสิ เราเลยต้องมาหาค่าระยะห่างของชั้นที่หนึ่งต่อนะคะ เรามาดูว่า แปด กับ สิบ ห่างกันเท่าไหร่ แปด กับ สิบ ห่างกันอยู่ สอง สิบ ห่างกับ สิบสาม อยู่ สาม นะคะ ซึ่งเป็นลักษณะของเพิ่มขึ้น เพราะฉะนั้นถ้าเพิ่มขึ้น มันจะเป็นบวกหรือคูณ แต่ในที่นี้มันเป็นบวกเพราะค่ามันเพิ่มขึ้นแบบ ไม่สามารถที่จะเอาตัวไหนมาคูณได้นะคะ มันเป็นลักษณะเพิ่มขึ้น เรามาดูค่ะ ที่เราหาได้คือ สอง กับ สาม ใช่ไหมคะ มันเป็นลักษณะเพิ่มขึ้นแบบเรียงลำดับ เรามาดู สอง กับ สาม ห่างกันอยู่ที่เท่าไหร่คะ ห่างกันอยู่ที่ หนึ่ง เพราะฉะนั้นเราคาดการณ์ได้ว่าพจน์ต่อไปถัดจาก สาม เนี่ย ต้องบวก หนึ่ง บวก หนึ่ง เป็น สี่ พอเราได้ค่า สี่ เราก็เอา สิบสาม บวก สี่ ได้ สิบเจ็ด พอเราได้ค่าตรงนี้ปุ๊บ สิบเจ็ด นะคะ เราก็เอา สามสิบห้า มาบวก สิบเจ็ด เราได้ ห้าสิบสอง ค่ะ นี่คือคำตอบของข้อนี้นะครับ ค่ะสำหรับตัวอย่างที่สองของอนุกรมหลายชั้นนี้นะคะ เขาให้เราหาค่าพจน์ต่อไปของเลข แปดสิบสี่ แปดสิบเอ็ด เจ็ดสิบห้า หกสิบสาม ซึ่งวิธีคิดก็คือให้หาอนุกรมของชั้นที่หนึ่งออกมาก่อน แล้วค่อยหาชั้นที่สองนะคะ เรามาสังเกตชุดตัวเลขค่ะ แปดสิบสี่ แปดสิบเอ็ด เจ็ดสิบห้า หกสิบสาม มันเป็นลักษณะลดลง ถ้ามันเป็นลักษณะลดลงจำนวนมันลดลงนะคะ ให้สังเกตได้ค่ะว่ามันอาจจะเป็นวิธีลบหรือวิธีหาร ถ้ามันลดลง มันอาจจะเป็นวิธีลบหรือวิธีหาร แต่ถ้าค่ามันเพิ่มขึ้น มันจะอาจจะเป็นวิธีบวกหรือวิธีคูณ ซึ่งในตัวอย่างนี้นะคะ จะเห็นได้ว่า แปดสิบสี่ แปดสิบเอ็ด เจ็ดสิบห้า หกสิบสาม มันลดลง มันลดลงในลักษณะลบค่ะ บอกแล้วนะคะ ถ้าค่ามากไปหาน้อยก็คือค่ามันลดลงเนี่ย ก็คือมากไปหาน้อย มันจะอาจจะเป็นวิธีลบหรือวิธีหาร ในข้อนี้มันเป็นวิธีลบ แปดสิบสี่ ห่างกับ แปดสิบเอ็ด อยู่ลบสาม แปดสิบเอ็ด ห่างกับ เจ็ดสิบห้า อยู่ลบหก เจ็ดสิบห้า ห่างกับ หกสิบสาม อยู่ลบสิบสอง พอเราได้อนุกรมชั้นที่หนึ่งมาคือลบสาม ลบหก ลบสิบสอง แล้ว เรามาสังเกตอนุกรมชุดนี้กันค่ะ ลบสาม ลบหก ลบสิบสอง มันเป็นลักษณะไหนคะ มันเป็นลักษณะเพิ่มขึ้น จากน้อยไปหามาก เพิ่มขึ้น ถ้าเป็นลักษณะจากน้อยไปหามากหรือเพิ่มขึ้น ค่าเพิ่มขึ้น มันอาจจะเป็นวิธีบวกหรือวิธีคูณ ตามโจทย์นี้มันเป็นวิธีคูณ สามคูณสองได้หก หกคูณสองได้สิบสอง สิบสองคูณสองได้ยี่สิบสี่ เป็นลบยี่สิบสี่ เพราะฉะนั้น เอาหกสิบสามมาลบยี่สิบสี่ เหลือสามสิบเก้า นี่คือคำตอบค่ะ สรุปอนุกรมชุดนี้นะคะ เป็นอนุกรมสองชั้น ที่ชั้นที่หนึ่งเป็นการหาค่าแบบลบเรียงลำดับนะคะ ลบเรียงลำดับจะเป็นอนุกรมแบบที่สองนะคะ ส่วนชั้นที่สองเป็นการหาค่าแบบเพิ่มคงที่ เป็นอนุกรมแบบที่หนึ่งนะคะ ค่ะ ก็สำหรับอนุกรมหลายชั้นก็มีตัวอย่างเพียงสองตัวอย่างเท่านี้นะคะ